สวัสดีครับ วันนี้ครัวเที่ยวตามใจกำลังจะทำกับข้าวนะฮะ วันนี้จะทำเป็นเมนูผัดผักรวมนะครับ วันนี้ใส่เป็นบรอกโคลี่นะฮะมีเห็ด นะครับมีถั่วลันเตา มีแครอทนะฮะ มีกระเทียมสับ แล้วก็ กุ้งสดนะครับ โอเค ไปผัดกันฮะ ใส่น้ำมันลงไปนะฮะ น้ำมันที่ผมใช้กันก็จะเป็นน้ำมันหมูนะครับ นอกจากอาหารแล้วผมก็มีคลิปท่องเที่ยวด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆลองชมกันก่อนนะฮะว่า โอเคไหมนะครับ หลังจากเราเจียวกระเทียมจนเหลืองนะครับ เราก็ตามด้วยกุ้งนะฮะ อยากให้เพื่อนๆมีวิดีโอที่หลากหลายชมนะครับ จะชมแต่อาหารเดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนนะฮะคลิปท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวเหนือเนี่ยคลิป5วันเนี่ย มี20กว่าวิดีโอเลยนะครับลองไปชมกันดูนะฮะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยผักนะครับโดยนำ ผักที่สุกยากลงก่อนเช่นบรอกโคลี่นะฮะ แล้วก็จะผัดก่อนนะครับ หลังจากที่กินหมูเห็ดเป็ดไก่มาเลี่ยนแล้วเราก็ ตัดเลี่ยนด้วยผัดผักนะฮะ ย้ำอีกครั้งนะครับการทำอาหารไม่มีสูตรตายตัวนะครับเพื่อนๆนะฮะ ท่านใดชอบแบบไหนปรุงรสแบบไหนก็ตามชอบเลยต่อไปตามด้วยถั่วลันเตานะครับ สมัยก่อนเนี่ยผมชอบมากถั่วลันเตาตอนเป็นเด็กๆนะฮะ ถั่วลันเตาผัดใส่กุ้งเนี่ยหรือผัดใส่หมูเนี่ย ผักอื่นผมไม่กินนะฮะสมัยก่อน จนโดนยายเขาบอกว่า เขาบอกแม่บอกว่า เลี้ยงลูก ให้กินแต่หมูแต่เนื้อ <laughs> ไม่ยอมให้กินผักมั่งนะฮะผมเพิ่งมากินผัก ช่วงหลังๆนี่เองนะครับ เวลาเราผัดเนี่ยให้เราเพิ่มน้ำเข้าไปด้วยนะฮะ ตอนนี้สีสันก็สวยงามแล้วนะครับผัดผักเราตามด้วยเห็ดนะฮะ แล้วก็ผัดเลยนะครับ จริงๆแล้วต้องใช้เตาฟู่นะผัดผักเนี่ยต้องฟู่ฟู่ฟู่เร็วๆผัดเร็วๆนะครับแต่นี้เราทำแบบบ้านๆนะฮะ ก็ต้องตามกำลังไฟนะครับ เราจะปรุงรสนะครับด้วยน้ำมันหอยนะฮะ ซีอิ๊ว ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ ขออภัย ซีอิ๊วขาวนะครับ รสดีนะครับเพิ่มอูมามิ ไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะฮะ ตัดด้วยน้ำตาลแทนนะครับ หลังจากนั้นก็ผัดให้เข้ากัน ตามด้วยแครอทนะครับ สีสันสวยงามเลยนะฮะ หอมด้วย ตัดด้วยน้ำตาลทรายนิดหนึ่งนะครับนิดเดียว มัน มีครบทุกรสนะฮะ ยกเว้นรสอร่อยเอ้ยไม่ใช่ คือ มันยังขาดความกลมกล่อมไปนิดนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ชิมนะครับ สด เสียงดังฟังชัดโอเคเดี๋ยวเราไปชมในกันในจานนะครับ เมนูผัดผักรวมนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากนะฮะลองไปทำทานกันดูนะครับไม่ยากนะฮะ ควันฉุยๆเลยเข้าเลนกล้องเลยนะครับคลิปโดนใจอย่าลืมกดติดตามเที่ยวตามใจ .com ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ